สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนเมษายนปี 2568 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า พลังงานของชาวราศีกุมนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ตัวคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานของคุณเนี่ย ยังเศร้าอยู่ไหมนะคะนะ คุณยังเศร้าคุณยังเสียใจเสียความรู้สึกกับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะ ถ้าคุณ จบกับความสัมพันธ์เดิมๆมานานแล้วคุณก็กลัวความเสียใจ กลัวความผิดหวังนะคะ เหมือนอยู่ในช่วงเวลาที่คุณต้อง balance อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ บางคนก็ยังจำความรู้สึกเดิมๆ ความเจ็บปวดอยู่นะคะ ยังแบบไม่สามารถที่จะเปิดใจให้กับความรักก็ได้นะ หรือคุณยังมีความรู้สึกกลัวกังวลใจในเรื่องของความรัก มีคำถามเกิดขึ้นในใจคุณนะว่า จะยังไงต่อในเรื่องของความรักนะคะเนาะ คุณเป็นคนที่มีอดีตนะคะ มีบาดแผลในเรื่องของความรักนะคะ เคยเสียใจผิดหวังมานะ แล้วก็คุณมีกำแพงสูงในเรื่องของความรักด้วย ใครที่จะเข้ามาเปิดใจคุณนะอาจจะต้องทำงานหนักนะ ไม่ง่ายเลยที่จะทำให้คุณแบบ เปิดใจนะคะ หรือว่ากลับมาเชื่อในเรื่องของความรัก มาดูซิแล้วความรักของคุณในช่วงนี้พลังงานประมาณไหนนะคะสำหรับชาวราศีกุม ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ชัดเจนไหมนะคะ เดี๋ยวนกปรับกล้องนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะทุกคน โอเค จะได้เห็นไพ่นะคะ พลังงานความรักของคุณในช่วงนี้ คนที่ ห่างหายกันไปนะ นกมองว่าห่างหายกันไปด้วยเวลาหรือว่า ระยะทางก็ได้ หรือว่าขาดการติดต่อสื่อสารกันไปอ่ะ เขาจะวนกลับมานะคะ คุณจะได้กลับมาพูดคุยกัน แล้วคนคนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบ เอ๊ะ แล้วจะยังไงต่อ จะคุยต่อดีไหม จะไปต่อดีไหมนะคะ นะ บางทีเขาอาจจะหายไปแบบคุณไม่รู้สาเหตุด้วยซ้ำนะคะ ทำให้คุณแบบ เสียใจกับคนคนนี้นะคะ แต่แน่นอนนะ คนคนนี้เขาจะเข้าหาคุณนะคะ จะติดต่อสื่อสารมาจะ action นะคะ นะ บางคนคือหายกันไปแบบกระทันหันแบบไม่มีเหตุ ไม่มีสาเหตุ ไม่มีเหตุมีผลอะไรนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีสถานะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ นกมองว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรัก เดี๋ยวนกขอดูนะว่าคนคนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับ ชาวราศีกุมนะคะ ขึ้นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ การติดต่อสื่อสาร ก็คือเขายังตัดใจจากคุณไม่ได้นั่นแหละนะคะ การมาของเขาก็คือเขาไปจากคุณไม่ได้เขาถึงกลับมานะคะนะ บางท่านบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าพัฒนาไม่ได้นะคะ หรือให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ก็ได้นะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังแบบ ไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณนะคะ ไม่ให้สถานะคุณนะ ไพ่ The World นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษา คนคนนี้จะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ นกว่าเขาอยากไปต่อนะ เขาอยากไปต่อกับคุณนะคะ แต่บางท่านบางคนเขาอาจจะกลับมาในวันที่คุณก็แบบ ไม่ค่อยที่จะ สนใจเขาแล้ว คุณอาจจะตัดใจจากเขาได้แล้วนะคะ คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรกับคนคนนี้แล้ว และเขาก็กลับมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้นะที่เขาจะกลับมา แต่การตัดสินใจขึ้นอยู่กับตัวของชาวราศีกุมนะคะ เพราะว่าไพ่ Queen of Swords ขึ้นมาเนี่ย นั่นหมายถึงว่าอำนาจในการตัดสินใจขึ้นอยู่กับคุณนะคะ นกขอดูซิ จะเป็นยังไงต่อนะคะ สามไม้นะคะ กลับมาแล้วเป็นยังไงนะคะ บางท่านก็คือเหมือนกับว่าเขากลับมา อาจจะไม่ทันละนะคะ เพราะว่าตัวของชาวราศีกุมเองอาจจะมองไปข้างหน้าแล้วนะคะ มองถึงอนาคตของตัวเองอ่ะ เขากลับมาเพราะว่าเขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะ บางคนให้ได้แค่เพื่อนนะคะ เพราะว่า ตัวคุณเองเนี่ย ก็คือ มองเห็นความสัมพันธ์นี้แล้วว่าคงเป็นไปไม่ได้ จับต้องไม่ได้จริงๆนะคะ คงไม่มีโอกาสที่จะได้ชัดเจนหรือว่าอะไรนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ให้โอกาสเขานะคะ ในบางกรณีนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานรวมเนาะ นกเห็นพลังงานของการที่ มีคนไม่ไปต่อด้วยนะคะสำหรับการกลับมาของเขานะคะ เพราะว่าคุณเจ็บนะคะ แล้วเป็นการ เป็นการแบบ มีปัญหากันที่มันหนักมากอะที่ผ่านมาอาจจะต่อกันไม่ติดแล้วนะคะ ในบางกรณีเนี่ย ยากที่จะไปต่อ ก็ไม่ได้ไปต่อนะ คือเหมือนคุณกลับมารักตัวเองแล้วคุณมองไปข้างหน้าแล้วนะคะ คุณหวงแหนความรู้สึกหวงแหนจิตใจของตัวเองแล้วนะคะหรือบางคนเนี่ยคือเปิดออปชันนะคะเปิดรับตัวเลือกเข้ามาแล้ว <laughs> ขออภัยนะคะคือแบบคิดเร็วแล้วพูดไม่ทันนะ ขออภัยนะคะทุกคนคือเหมือนกับว่าคุณเปิดตัวเลือกเข้ามาแล้วด้วยนะคะในบางคนนะนกมองว่า อาจจะไม่ได้ไปต่อนะคะนะแต่บางคนเนี่ยถามว่าไปต่อไหม เขาอาจจะต้องแบบแสดงให้คุณเห็นนะว่า เขาจริงจังกับคุณแค่ไหนนะคะเพราะว่า เหมือนกับตัวของ ชาวราศีกุมอ่ะคุณรู้ทันเขาคุณเคยได้บทเรียนคุณเคยได้เรียนรู้เขาแล้วว่า เขาเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้น action ของเขาอะสำคัญมากนะคะถ้าเกิดเขาไม่ พยายามนะคะไม่พิสูจน์ตัวเอง ก็มีโอกาสน้อยมากนะที่ตัวของชาวราศีกุมจะให้โอกาสคนคนนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าคุณได้เรียนรู้กับคนคนนี้ค่อนข้างเยอะแล้วอะค่ะที่ผ่านมา มาดูนะคะแล้วเขาจะ ทำยังไงนะคะสำหรับตัวเขาชาวราศีกุมนะคะ มี พลังงานของครูบาอาจารย์นะคะทำงานเกี่ยวกับที่ปรึกษานะคะเกี่ยวกับงานวิจัยวิชาการอะไรอย่างนี้ได้นะแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับด้านการตรวจตรานะคะรักษาความยุติธรรมนะเป็น คนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการได้นะคะบัญชีนะคะหรือว่าทำงานเกี่ยวกับ ที่จะต้องแบบ เดินทางอยู่เสมอๆก็ได้นะก็มีพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูขึ้นมาเนาะ Emperor นะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ พลังงานของ ราศีตุลนะคะชาววันอังคารคือจริงๆมาทุกธาตุนะคะนะพลังงานขึ้นมาทุกธาตุนะธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะคะนะ action ของเขาเนี่ย นกรู้สึกว่าเขาจะให้ความชัดเจนกับคุณนะเพราะว่าเขาอยากไปต่อกับคุณเนี่ย จะมีการปรับความเข้าใจกันคุณมีเกณฑ์ที่จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเพราะว่าคนคนนี้เขาก็จะให้ความเชื่อมั่นให้ความมั่นคงกับคุณนะไพ่ Justice ขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะมีการชัดเจนเกิดขึ้นแล้วนะคะจากฝั่งเขาเนี่ยเขาจะง้อเขาจะเดินหน้าเข้าหาคุณ อย่างมากเลยนะคะ โอ้สี่ไม้ action ของเขาก็คงจะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้คุณสบายใจให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นในความรักของเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่แบบคุณไปต่อนะนกมองว่าก็มีแนวโน้มที่มันจะดีนะสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะนะ มาดูไพ่สรุปนะคะเป็นยังไงบ้างขอดูไพ่สรุปนะคะสำหรับคลิปนี้ ไพ่สี่ดาบ หนึ่งถ้วย สำหรับคนที่แบบ เลือกที่จะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วอะนกมองว่าคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะหรือบางคนอาจจะเจอแล้วนะแล้วคนคนนี้ทำให้เรารู้สึกสบายใจนะคะรู้สึกเบาในความสัมพันธ์ก็ได้ ขอดูไพ่สี่ดาบนะคะ ก็อย่างที่นกบอกอ่ะเนี่ยว่าคนที่ไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆนะคะ นะประมาณนี้นะไพ่สรุปนะคะ บางคนก็ยังเลือกที่จะไปต่อกับคนเก่าๆก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แบบมีอนาคตร่วมกันนะคะคุณและเขามีความแตกต่างกันนะต่างกันด้วยภาษาด้วยวัยด้วยเชื้อชาตินะคะนะการกลับมาของเขาก็เป็นไปได้ว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคุณเป็นเนื้อคู่ของกันและกันก็เลยต้องกลับมานะคะเหมือนกับว่าความรักของคุณทั้งคู่ได้ผ่านการแบบ ผ่านบททดสอบแล้วอะถึงได้กลับมารักกันอีกครั้งนะคะก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แบบ มีความสดใสนะคะมีอนาคตร่วมกันนะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นคนคนนี้ กลับเข้ามาก็เป็นความรักที่น่ารัก เป็นความรักที่อบอุ่นนะคะเป็นคนที่น่ารักกับคุณมากๆนะคะ สำหรับคนที่ ไม่ไปต่อนะคะอ่านเป็นสองพลังงานสำหรับคนที่ไม่ไปต่อคุณมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆนะคะเป็นพลังงานของ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจได้นะคะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้หรือว่าคนคนนี้ก็เคยจบกับความสัมพันธ์เดิมๆมาเขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณทำให้คุณเนี่ยอยากจะเปิดใจนะคะอยากที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งคุณก็ จะกลับมาเชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของความรักนะคะนะก็เป็นไปได้ทั้งสองพลังงานนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของชาวราศีกุมนะแล้วก็นกขอฝากนะคะ วันนี้นะคะขอขายของนิดนึงนะทุกคนนะ เป็น น้ำมันว่านนะคะมหาเสน่ห์เนาะสำหรับคนที่แบบต้องเจรจาสื่อสารนะคะหรือ เกี่ยวกับความรักก็ได้เหมือนกันนะคะนี่คือโดดเด่นในเรื่องของความรักแล้ว ก็คือ เมตตามหานิยมนะคะใช้ได้ทั้งงานทั้งเรื่องของความรักนะคะนะมหาเสน่ห์นะคะว่านราคะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโดดเด่นในเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็น หัวลูกกลิ้งนะคะ ก็จะใช้งานง่ายนะ คุณสามารถที่จะเจิมที่หน้าผากได้เลยนะคะ หรือใบหน้านะ ตามที่เราสะดวกนะคะ ก็ขวดนี้อยู่ที่ 1,999 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถที่จะแอดไลน์นะคะ เข้ามาสั่งซื้อกันได้นะทุกคนนะ ก็ขอแนะนำนะคะนะฝากไว้นะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขในความรักนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ขอให้ ทุกคน มีสุขภาพที่ดีนะคะ ในช่วงนี้นะหมอกควันเยอะมากสำหรับที่เชียงใหม่นะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วย ใครสนใจนะคะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ คุณสามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ